สวัสดีค่ะ วันนี้กะ มาพ้อกับแม่สามแสบคือเก่าแล้วจ้า หลังจากที่ไปส่งลูกนะคะ ไปเรียนพิเศษนะคะ มื้อนี้ แม่สามแสบก็มีนี่เลย ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งจ้า ใส่ตีนไก่นำเด้ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆ ตำบักหุ่ง <coughs> มีหัวหอย ตำบักหุ่งหัวหอยใส่ตีนไก่พร้อมพี่น้อง ซดน้ำซิม อืม แซ่บ มีเม็ดกระถินเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินกับแม่สามแสบเด้อ ผักเราก็จะมีกะหล่ำนะคะ ผักกันจอง ผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ มื้อนี้ก็สิลมแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ลมหลายเลยล่ะ อืม ผักกันจอง หรือผักพาย แม่สามแสบก็บ่ได้มาลงคลิปเหิงเลยเนาะจ้า บ่ได้มาลงคลิปเหิงแล้ว จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า วันนี้เด็กๆก็ เพิ่นไปเรียน ไปเรียนพิเศษพี่น้อง ก็เลยเงียบๆ มีหัวหอย ผักก้านจองหรือผักพายนะคะ ซดน้ำ อื้อหือ ผักบุ้งนา ผักบุ้งนา โอ้ย มีเม็ดกระถินนำพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้น ขนมจีนนะคะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆกับแม่สามแซ่บเด้อ วันนี้อากาศ อากาศดีเด้อ อ้าว ตก วันนี้อากาศดีพี่น้อง ลม ลมดีดี อืม ลมดีแรงๆ บ่ร้อนเลยพี่น้องมื้อนี้ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ อืม อืม ข้างหลังก็จะเป็นสวนผัก ปลูกไว้ พอได้เก็บกินอย่างละเล็กอย่างละน้อย ตีนไก่ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆ อืม อันตั้งโทรศัพท์ จักไปที่ใด ลูกเอาไปเล่น หาก็บ่เห็น เลยได้เอาพิงไว้ หมูยอ นัวนัวพี่น้อง อุ๊ นัวมาก ก็สิมีเสียงพระสวด <laughs> ในหมู่บ้านมีงานเนาะจ้า ผักบุ้งนา ยอดงามงาม บ่แม่นผักบุ้งปลูกเด้อจ้ะ ผักบุ้งนานะคะ ตำใส่ หอยเชอรี่ คิดอยากตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ อื้อหือ น้ำปลาร้า <coughs> ข้นดี พี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่ง ตีนไก่ นัวๆเลย อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า บ่ได้กิน หลายเดือนแล้ว บ่ได้มากินให้พี่น้องเบิ่งหลายเดือนแล้ว บ่ค่อยได้ลงคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยน้อยนี้แหน่เด้อจ้า อืม ใส่บักกอกนำพี่น้อง นัว อืม แซ่บหลาย ใส่หัวหอยนำ หัวหอย หมูยอ แล้วก็ตีนไก่นะคะ มึงดูพี่น้อง ตีนไก่ อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แม่สามแสบแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ